สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nok Style สำหรับคลิปนี้กระผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ ลัทธิบาบี จะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้น เชิญไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ลัทธิบาบีหรืออันบาบียะ เป็นศาสนาเอกเทวนิยมที่พระบาบก่อตั้งขึ้นในประเทศอิหร่าน เขาประกาศตัวว่าเป็นทายาทของกาซิมรัสติ ผู้นำทางศาสนาคนหนึ่ง หลังจากนั้นเขาได้อ้างตนเป็นประตูแห่งอิหม่ามมะดี ซึ่งเป็นอิหม่ามคนที่สิบสอง ตามความเชื่อของชาวมุสลิมชีอะห์ ต่อมาเขากลับอ้างว่าตนเป็นอิหม่ามมะดีเสียเอง และในท้ายที่สุดได้อ้างตนเป็นผู้เผยพระวจนะ ความเคลื่อนไหวของเขาและสาวกเรียกว่าขบวนการบาบี บาบถูกจำคุกระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่เมืองมากู ในระหว่างนี้เขาได้เขียนคัมภีร์บายัน ที่ถือเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของขบวนการบาบี บาบปฏิเสธอัลกุรอานและคัมภีร์อื่นๆก่อนหน้านี้ และให้เมืองชิราชเป็นศูนย์กลางของศาสนาแทนนครเมกกะ ผู้เลื่อมใสในลัทธินี้จะใช้การรบและความรุนแรงเพื่อนำไปสู่จุดหมาย โดยทำลายระเบียบทางสังคมดั้งเดิมของอิหร่าน เพื่อเริ่มต้นศักราชของศาสนาใหม่ จึงถูกทางรัฐบาลปราบปรามอย่างรุนแรงตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาบเองก็ถูกจับและประหารชีวิตเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม หลังจากนั้นขบวนการบาบีได้หลบลงใต้ดิน และขยายตัวต่อไปอย่างเงียบๆ ต่อมาได้แตกออกเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มอาซาลีที่ยังยืนหยัดกับลัทธิบาบีเดิม และกลุ่มที่ดำเนินรอยตามพระบาฮาอุลลอฮ์ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งศาสนาบาไฮ โดยศาสนานี้ไม่เน้นใช้ความรุนแรงเหมือนลัทธิบาบีนั่นเองครับ นี่ก็เป็นความน่าสนใจนะครับของลัทธิบาบี อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ